หลวงปู่มั่นเคยพูดคำคำหนึ่งนะครับซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าผมมันรุนแรง มีความรู้สึกว่ามันเป็นคำที่รุนแรงและมันจริงนะครับท่านบอกว่าธรรมะเนี่ยนะครับให้กับคนที่ไม่สนใจธรรมะเนี่ยคล้ายๆกับว่าเอาน้ำเนี่ยไปราดหมา หนึ่งแล้วสิ่งที่หมาตัวนั้นทำก็คือสะบัดมันออกไปหมด แล้ววิ่งไปคุกคุกโคลนเหมือนเดิม คล้ายๆว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้เอานะครับคล้ายๆว่าฟังเสร็จแล้วสะบัดทิ้งทั้งหมดแล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มนุษย์นะครับจากกัลยาณชน จะเคลื่อน ไปเป็นปราชญ์ชนเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เราลองคิดดูว่าช่วงชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นเราคิดนะครับเรามีความคิดว่าเราจะแสวงหาความสำเร็จอยากสำเร็จในสิ่งต่างๆจำนวนมาก อยากสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราอยากเรียนให้เก่ง อยากสอบมหาวิทยาลัยได้นะครับถัดไปเรื่อยๆเราอยากที่จะเก่งในบางสิ่งบางอย่างไปเรื่อยๆแต่นะครับให้สำรวจตนเองว่า เราเคยไหมครับเคยที่รู้สึกว่าอยากไม่ยึดติดลาภยศสรรเสริญ อยากที่จะฝึก ตนเองและมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าฉันไม่อยากจะยึดติดลาภยศสรรเสริญเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณมีความคิดในระดับนี้เนี่ยระดับนี้คือระดับเดียวกับปราชญ์ชน นะครับและเมื่อคุณคิดในระดับนี้นะครับ ไม่ต้องรู้ธรรมะอะไรเลยแต่ถ้าคุณฝึกฝนเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายนี้นะครับคุณจะพบแรงเสียดทานในชีวิตมหาศาล คุณลองคิดนะครับว่าคุณออกไปใช้ชีวิตทางโลก แล้วคุณจะฝึกตนเองไม่ให้ยึดติดลาภยศสรรเสริญ สุข แค่โจทย์แค่นี้นะครับ โอ้โห มันจะคล้ายๆว่าไม่ต้องไปพูดถึงสมาธิวิปัสสนานะครับ คุณจะหวั่นไหวทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะครับคุณจะรู้เลยว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างให้เบียดเบียนผู้คนนะครับและพินนาถากูลรู้จักไหมครับ และพินและพินนาถากูลเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าอยู่เมืองไทยคล้ายๆท่านพุทธทาส นะครับเป็นคนที่เรียกมหาตมะคันธีว่ามหาตมะ เป็นคนแรกคันธีเนี่ยมหาตมะเนี่ยคล้ายๆว่าเรียกคนไทยก็คือมหาท่านมหาและพินนาถากูลเนี่ยรู้สึกว่าคันธีเนี่ยเหมือนกับพระ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่พระ ก็เลยเรียกว่ามหาตมะ คนทั้งโลกเลยเรียกคันธีว่ามหาตมะคันธีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และพินนาถากูลเนี่ยถ้าใครอยากเห็นหน้าตาท่านก็ไป search ดู Google ก็จะคล้ายๆว่าท่านก็แต่งตัว คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแล้วก็ มีหนวดเครายาวๆเป็นเพื่อนกับบุคคลหลายท่านนะครับเช่นไอน์สไตน์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับลพินนาถากูล คนเคยถามลพินนาถากูลนะครับลพินนาถากูลบอกว่าเมื่อไหร่ที่จิตเนี่ยเข้าสู่ภาวะความบริสุทธิ์เนี่ยความร่ำรวยนี่จะเป็นไปได้ยากมาก มันจะมันจะรวยยากมากนะครับ สมมุติว่าคุณเอาจิตที่มันเป็นโพธิสัตว์เนี่ย มาทำธุรกิจเนี่ย คุณจะพบว่ามันเป็น มันจะกลายเป็นมูลนิธิเข้าไปทุกที นะครับ คล้ายๆว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นมูลนิธิเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นจิตที่เหมาะสมนะครับ ที่เหมาะสมกับแสวงหาโภคธรรม เอ่อ โภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยเป็นจิตที่เป็นกัลยาณชน ถ้าคุณเดินไปถึงจุดที่เป็นกัลยาณชนเนี่ยคุณจะทำธุรกิจได้ดี เพราะธุรกิจคุณเนี่ยมีความโปร่งใสนะครับ มีความเป็นเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ตามสมควร นะครับ แต่ยังแสวงหากำไรได้